ปีนี้ละมุดติดผลเยอะมากทุกคน เยอะจริงๆ เห็นไหม อันนี้ลูกเล็ก ลูกนี้ก็เล็กกว่า น่ากินไหมทุกคน เนี่ย เวลามันติดผลมันจะติดแบบนี้ ห้อมล้อมด้วยใบ แต่บางครั้งมันก็จะยื่นออกมาแบบนี้ทุกคน แล้วแต่ความชอบ <laughs> เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหม นี่ก็ยังเก็บกินไม่ได้นะคะ ต้องรอให้มันแบบ แก่เต็มที่แล้วเราก็เก็บเอาไปบ่ม แบบเอากระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้หรือว่าในลังกระดาษก็ได้ค่ะทุกคน เพื่อรักษาอุณหภูมิของผลไม้เนี่ยมันจะได้สุก ละมุดเป็นผลไม้ที่ไม่มีการสุกบนต้นนะคะทุกคน ถ้าเรา แต่ว่าเด็ดมันออกมาหรือว่ามีดกรีดมันเนี่ย เราก็จะเจอยางนะคะ เจอยางสีขาว อืม มันจะไม่มีการสุกบนต้นให้เรากินเด็ดขาด มันก็จะไปสุกนอกต้น หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวไปแล้ว แซ่บหลายพี่น้อง